ตกใจไหม ราคาทองคำรวบมหาราช เกิดอะไรขึ้น ทำไมราคาทองคำที่เคยเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยถึงดิ่งเหวขนาดนี้ สาเหตุหลักมาจากการส่งสัญญาณที่แข็งกร้าวของธนาคารกลางสหรัฐ เฟด เกี่ยวกับทิศทางอัตราดอกเบี้ยนั่นเอง เมื่อคืนที่ผ่านมาราคาทองคำในตลาดโลกร่วงลงอย่างน่าตกใจถึง 3% เลยทีเดียว สาเหตุหลักๆมาจากท่าทีของเฟดที่ส่งสัญญาณว่าอาจจะยังไม่รีบลดดอกเบี้ยในเร็วๆนี้ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมท่าทีของเฟดถึงสำคัญขนาดนี้ ทำให้เกิดแรงเทขายอย่างหนักในตลาดทองคำ เพราะนักลงทุนเริ่มหมดหวังว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคม ที่จะถึงนี้ แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องราวมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าการร่วงลงของราคาทองคำครั้งนี้ 14 พฤศจิกายน 2568 เกิดจากการเทขายทั้งในสินทรัพย์เสี่ยงและสินทรัพย์ปลอดภัย โดยมีปัจจัยหลักมาจากคำแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดที่ทำให้ความหวังเรื่องการลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมแทบจะดับวูบไปเลย ราคาทองคำตลาดสปอต Spot Gold ร่วงลง 1.9% ไปอยู่ที่ 4,092.72 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์หลังจากที่ก่อนหน้านี้ร่วงลงไปถึงกว่า 3% ในช่วงต้นของการซื้อขายส่วนสัญญาทองคำล่วงหน้าส่งมอบเดือนธันวาคมของสหรัฐ US Gold Future ก็ปิดตลาดด้วยการร่วงลงอย่างหนักถึง 2.4% ไปอยู่ที่ 4,094.20 ดอลลาร์สหรัฐ คุณเดวิดเมเกอร์ผู้อำนวยการฝ่ายซื้อขายโลหะของ High Risk Future ให้ความเห็นว่า ความคิดที่ว่าโอกาสที่เฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมมีน้อยลง ส่งผลกระทบต่อตลาดทองคำและโลหะเงินอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ลองคิดภาพตามนะครับ ถ้าดอกเบี้ยต่ำคนก็จะอยากลงทุนในสินทรัพย์อื่นๆ มากกว่าที่จะเก็บเงินไว้เฉยๆ ซึ่งทองคำก็เป็นหนึ่งในสินทรัพย์ที่ได้รับผลกระทบ ตลาดหุ้นก็ได้รับผลกระทบเช่นกันโดยร่วงลงอย่างหนักจากการเทขายทั่วโลก ซึ่งมีสาเหตุมาจากสัญญาณที่แข็งกร้าวของเฟดนั่นเอง และนี่เป็นจุดที่น่าสนใจ การปิดทำการของรัฐบาลสหรัฐที่ยาวนานที่สุด ซึ่งเพิ่งสิ้นสุดไปเมื่อไม่นานมานี้ ทำให้เกิดช่องว่างของข้อมูลทางเศรษฐกิจ ซึ่งทำให้ทั้งเฟดและนักลงทุนอยู่ในสภาพเหมือนคนตาบอดก่อนการประชุมนโยบายในเดือนหน้าลองจินตนาการว่าคุณต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญแต่ไม่มีข้อมูลเพียงพอ มันน่าอึดอัดขนาดไหน นักลงทุนหลายคนหวังว่าข้อมูลใหม่ๆ ที่จะออกมาจะแสดงให้เห็นถึงภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลง ซึ่งจะทำให้เฟดมีช่องทางในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคม และนั่นจะทำให้ทองคำซึ่งไม่ให้ผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ย น่าสนใจยิ่งขึ้น แต่ความหวังนั้นกำลังลดลงเรื่อยๆ เพราะผู้กำหนดนโยบายของเฟดหลายคนแสดงท่าทีระมัดระวังต่อการผ่อนคลายนโยบายทางการเงินเพิ่มเติม และนี่คือประเด็นที่อาจมีการโต้แย้งกัน บางคนอาจมองว่าเฟดควรจะลดดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ในขณะที่บางคนอาจมองว่าควรรักษาดอกเบี้ยในระดับสูงเพื่อควบคุมเงินเฟ้อ คุณคิดว่าอย่างไร จากข้อมูลของเครื่องมือติดตาม Fed FedWatch ของ CME Group การคาดการณ์ของตลาดสำหรับการลดอัตราดอกเบี้ย 0.25% ลดลงเหลือเกือบ 46% จาก 50%เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาแสดงให้เห็นว่าความเชื่อมั่นของนักลงทุนในการลดดอกเบี้ยของเฟดเริ่มสั่นคลอน ทองคำที่ไม่ให้ผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ยมักจะให้ผลตอบแทนที่ดีในช่วงที่มีความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ และในสภาวะอัตราดอกเบี้ยต่ำ ซึ่งตรงกันข้ามกับสถานการณ์ปัจจุบันที่เรากำลังเผชิญอยู่ ฟาวาดราซักซาดานักวิเคราะห์ตลาดจาก City Index และ Forex.com กล่าวว่า เมื่อเกิดการเรียกหลักประกันเพิ่ม Margin Calls และการบังคับขายปิดสถานะ Liquidations เทรดเดอร์มักจะปิดทุกอย่างเพื่อเคลียร์ margin นี่เป็นส่วนหนึ่งที่อธิบายได้ว่าทำไมแม้แต่ทองคำยังปรับตัวลงในสภาวะหลีกเลี่ยงความเสี่ยง Risk Off แบบนี้ พูดง่ายๆก็คือ เมื่อตลาดผันผวนมากๆ นักลงทุนมักจะเทขายทุกอย่างเพื่อลดความเสี่ยงแม้แต่ทองคำที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยก็ไม่รอด ขณะเดียวกันความต้องการทองคำแท่งในตลาดสำคัญๆในเอเชียก็ซบเซาลงในสัปดาห์นี้สะท้อนให้เห็นว่าความต้องการทองคำในระดับโลกกำลังลดลง สำหรับโลหะอื่นๆ ราคาโลหะเงินสปอตลดลง 2.8% มาอยู่ที่ 50.84 ดอลลาร์สหรัฐ ต่อออนซ์แต่มีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้นในสัปดาห์นี้โดยเพิ่มขึ้น 5.2%จนถึงปัจจุบัน ส่วนราคาแพลทินัมลดลง 2.1%มาอยู่ที่ 1,547.30 ดอลลาร์สหรัฐ และแพลเลเดียมลดลง 2.8%มาอยู่ที่ 1,387.25 ดอลลาร์สหรัฐ อย่างไรก็ตามโลหะทั้งสองชนิดนี้มีราคาสูงขึ้นตลอดทั้งสัปดาห์ คำถามชวนคิด คุณคิดว่าเฟดจะตัดสินใจอย่างไร ในการประชุมครั้งหน้า การขึ้นดอกเบี้ยของเฟดจะส่งผลกระทบต่อราคาทองคำในระยะยาวอย่างไร และคุณคิดว่าตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีในการเข้าซื้อทองคำหรือไม่ มาร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้เลยครับ